สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by ปิงปองนะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีสิ่งดีๆมาแชร์เพื่อนๆนะครับเช่นเดิมนะครับผมนะฮะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม ZK-ST สองหนึ่ง นี่นะครับก็หนึ่งร้อยบวกหนึ่งร้อยบวกสองร้อยนะก็คือ สองจุดหนึ่ง นะครับ Channel นะครับผมเสียงกลางซ้ายขวานะครับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับผมแล้วก็เบสสองร้อยวัตต์เนาะหน้าตาของมันเป็นยังไงนะครับเราก็แถม volume ปกตินะครับห้าตัวแล้วก็มีตัวเสียบ ดี ซี มาให้นะครับโอเคแล้วก็นี่นะฮะโอ้หน้าตาเขาแบบทะมัดทะแมงเลยนะครับผมเนาะนี่นะฮะสวยงามเลยนะครับ Wuxi Audio นะครับผมค่าย Wuxi Audio นะครับตัวนี้เขาก็จะแถมตัว Amp in Mic out นะครับเอาไว้ต่อชุดบอร์ด pre ไมค์นะครับแล้วก็จุดต่อสับแยกนะครับผมตรงนี้นะครับเนาะก็มีห้า volume เช่นเดิมนะครับผมโอเคนะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับก็มีพวก capa นะครับผม capa ให้มาเป็น หกพันแปดร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับซึ่งเจ้าบอร์ดตัวนี้มันรับถึงสามสิบโวลต์เลยนะครับผมเนาะก็แอมป์พวกนี้ก็รับแรงดันสูงๆนะครับผมจะทำให้กำลังขับมันสูงขึ้นนะครับผมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากครับผมผมก็จะมาแชร์การโมนั่นเองนะครับนะฮะก็เดี๋ยวผมจะให้เทียบนะครับผมกับบอร์ดตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็คือบอร์ดตัวนี้ก็คือเป็น เอส ที สองหนึ่ง ตัวนี้เป็น ที บี สองหนึ่ง นะครับหน้าตามันเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะฮะมันเหมือนกันมากๆเลยนะครับ Op Amp สี่ตัวเหมือนกันเลยนะครับ Op Amp นี่นะครับผมพักเสียงกลางนะครับเสียงเบสนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าชิปด้านในน่าจะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนิดนึงอ่ะนะครับชิปด้านในนะฮะเพื่อนนิดนึงนี่นะครับชึบชึบชึบก็จะมาบอกว่าไอ้สองตัวเนี้ยนะครับไอ้เจ้าบอร์ดสองตัวเนี้ยนะฮะมันมีความเหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะชุดเนี่ยนะครับผมชุดภาคบลูทูธมาเข้าที่ Op Amp อ่ามาเข้าที่ volume volume ผ่าน Op Amp Op Amp ส่งมาตรงนี้เข้า Op Amp อีกออกไปขยายนะครับผมมันเหมือนกันเลยนะครับตำแหน่ง C อะไรต่ออะไรนะครับผมเนี่ยนะฮะ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้นะครับสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สามสิบ สี่อ่าตัวนี้จะเป็น สี่ สี่สิบเก้า สี่ห้าสิบสามแล้วก็ สี่สี่สิบเจ็ด สี่เจ็ดสิบนะครับผมตรงนี้นะครับผมมันเหมือนเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็สี่เก้าสิบก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะเห็นไหมครับสี่เก้าสองนี่นะฮะชุด L ด้านหลังก็จะมีหกตัวนะครับผมเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกันนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่นะฮะ เขาก็เลย คิดว่าไอ้ตัวนี้นะครับผมมันโมแบบเดียวกันเลยนะครับ จุดเดียวกันเลยครับผมเหมือนกันเลยนะครับผมเอาง่ายๆเลยนะก็คือโมเหมือนกันเลยครับ เปลี่ยนชุดสีพวกนี้นะครับ เปลี่ยนความถี่พวกนี้นะครับผมก็จะทำให้แอมเราเนี่ยมันมีเสียงที่มันใสขึ้นชัดขึ้น แล้วก็เบสมันก็คือนุ่มขึ้นหนักขึ้นนะครับผม เนาะ ก็สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนนะครับผม ก็จะมีเหมือนกับตัว ที บี สองหนึ่ง เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเขียนรายละเอียดให้นะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่บ้างผมสักครู่นะครับ นี่ครับผม อันนี้นะครับก็คือค่าต่างๆนะครับผมค่าที่เราจะเปลี่ยนไปโมนะครับผมตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผม ก็ถ้าจะเป็น L นะครับ L ด้านหลังนะครับผมตัวนี้ ก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยน L สองตัวนี้ด้วยนะครับสองตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นค่าอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ไมโครเฮนรี่ครับผม นะฮะ L ของเบสนะครับผม ของชุดเบสสองตัวนะครับ ส่วนของกลางนะครับผมกลางแหลมนะครับ สี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นตัว ห้าสิบ ไมโครเฮนรี่นะครับผมก็คือ ชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นหกสิบนะครับ หกสิบ ไมโครเฮนรี่นะครับก็คือตัวเบสนะครับ แล้วก็เสียงกลางนะครับผม mid low เอ่อ mid high นะครับผมก็จะใช้เป็นห้าสิบไมโครเฮนรี่ครับผมนะฮะนี่สี่ตัวนี้นะครับนี่สองตัว โอเคนะครับ ในส่วนของภาคอื่นๆนะครับผม อ่าแก้ไขครับในส่วนของตัวอื่นก็ ดูนะครับมันเหมือนกันเลยนะครับผม สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ใช้ สี่จุดเจ็ด สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ใช้ ยี่สิบสอง นะครับ สี่สามสิบ สี่สิบห้า ยี่สิบสอง สี่เก้าห้าสาม สามสามสาม นะครับผม แล้วก็ สี่สี่เจ็ด เจ็ดสิบ สองสอง นะครับแล้วก็ เก้าสิบ ศูนย์จุดสี่เจ็ด หรือว่าหนึ่งก็ได้นะครับ สี่เก้าสอง ใช้สิบนะครับผมนี่นะฮะแคปไปเลยครับผมไปหาซื้อกันมานะครับแล้วก็มาทำนะครับผม โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะทำการนะครับผมเริ่มก็คือเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดไอ้ตรงที่มันเปิดเปิดเลอะเทอะนี่นะครับแล้วก็ถอดเพลทด้านหน้าออกนะครับผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดูตัวว่าอ่าตัวไหนมันบัดกรียากบัดกรีง่ายครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับเหมือนว่าไอ้ชุด ตรงนี้สีตัวเล็กตรงนี้นะครับผมมันจะบัดกรีง่ายขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะห่างกับตัวชุด volume นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ บัดกรีเข้าไปเลยนะครับผม ส่วน ที บี สองหนึ่ง บางคนจะมีพวก ซี เก้าห้าเก้าสาม นะครับผมตรงนี้เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับผมตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เนาะ ส่วนผมก็ไม่เปลี่ยนหรอกครับไม่เป็นไรฮะก็แค่นี้ก็พอละนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวดูนะนี่นะครับ ซี ห้าสิบสาม ซี สิบเจ็ด ตรงนี้มันไกลนะครับผมมันห่างมันห่างจากไอตัว volume นะครับไม่ต้องกลัวครับผมบัดกรีง่ายขึ้นเยอะ โอเคครับเดี๋ยวผมทำการถอดเนาะถอดเพดานหน้าออกแล้วก็บัดกรีอุปกรณ์ออก L ด้านหลังเอาออกนะครับผมจุดไหนที่มันขวางก็ดึงออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูครับผมหลังจากที่ผมถอดแล้วหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับไปกันครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ <coughs> ถอดซิงออกนะครับผม ความสะอาดเลยนะครับผม แล้วก็เอา L ด้านหลังนะครับผม เนี่ยสามตัวนี้นะครับ มันมันมันเป็นสามตัวนะครับ แต่ว่าด้านในมันเนี่ยมันมีอย่างละสองตัวนะครับผมสามชุด ชุดละสองตัวนะครับ นี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็คือมีหกหกตัวนะครับสองตัวนี้เป็นของชุดเบสนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้เป็นของกลางแหลมนะครับผม มันจะเขียนว่า แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับแล้วก็ชุดโมนะฮะที่ผมจะใส่ไปนะครับ ก็คือชุดนี้เลยนะครับ ก็คือเซตเดียวกับตัว ที บี สองหนึ่ง เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวแต่งให้มันสวยขึ้นมันเท่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับนี่นะฮะผมก็ถอดอุปกรณ์ที่ผมบอกนะครับผมมี ซี สิบห้า ซี สิบเจ็ด นะครับ ซี สิบ ซี สิบเอ็ด ซี สามสิบ ซี สี่สิบห้า นะครับนิ้วใหญ่ไปนิดนึง C ซี สามสิบ ตรงนี้ ซี สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็มี C อ่า ซี สี่สิบเก้า ซี ห้าสิบสาม แล้วก็ ซี สี่สิบเจ็ด ซี เจ็ดสิบ นะครับผม ซี เก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ ซี เก้าสิบ นะครับผม ค่าก็ตามที่ผมบอกไปนะครับ ด้านหลังก็เป็น L หก ตัว คาปาตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผมก็ให้พร้อมต่อการทำงานนะครับผมเนาะก็เช่นเดิมครับผมอุปกรณ์ที่เราใส่นะครับ ผมก็ขานะครับ มันมันบอกว่าไม่มีขั้วนะครับผมแต่ว่าเขาทำขามาเป็นขายาวขาสั้นนะครับ เราก็ตีต่างว่ามันคือขั้วบวกนะครับผมจะเป็นขายาวนะครับผมมันก็ใช้ได้เหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาให้ถูกต้องก็คือขั้วบวกก็คือขายาวนะครับการไล่นะครับผมถ้าสมมติว่าเราได้เป็นขอเสริมนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้คือตัวอย่างนะครับผม ตัวนี้คือ C ที่มีขั้วนะครับ ก็คือฝั่งที่เป็นแถบเล็กๆเนี่ยครับมันจะเป็นขั้วลบนะครับผมเขาก็อาจจะเขียนไว้ให้เรานะครับ ฝั่งที่เป็นสีเยอะๆนะครับ ผมก็เป็นขั้วบวกนะครับ ฝั่งขั้วบวกขาก็จะยาวเนาะนี่นะฮะถ้าเราถ้าสมมติว่าเขาเขาตัดขามา เราก็ดูที่ที่ body มันนะครับนี่นะฮะแต่ถ้าเขาไม่ตัดขามาก็คือดูได้เลยนะครับขายาวขั้วบวกนะครับ การไล่วงจรของอ่าบลูทูธนะครับเออของ สัญญาณนะครับผม ก็คือมันจะเริ่มต้นจากบลูทูธนะครับ วิ่งเข้ามาครับผมผ่านเข้ามาที่ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แล้วก็มาเข้าที่ตัว volume นะครับผม volume main volume เนี่ยฮะ main volume ก็จะเป็นหน้าที่ปรับ frequency นะครับ เพิ่มหรือลดนะครับผม ก็คือก็วิ่งมาเข้าที่ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับผม ฝั่งขวานี้นะฮะ บวกนี่นะครับ แล้วก็ลบ ก็มาเข้าที่ชุดนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับผม ขั้วบวกจะติดอยู่กับฝั่ง volume ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านบนตรงนี้นะฮะ ลบก็คือด้านนู้นนะครับ ลบก็คือฝั่ง op amp นะครับผม ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ บวกอยู่ฝั่งนี้ ลบฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ บวกลบนะครับผม บวกแล้วก็ลบ นี่นะครับ อ่า แก้ไขครับผม ตัวนี้บวกแล้วก็ลบนะครับผม ตัวนี้นี่คือขั้วบวก นี่คือขั้วลบนะครับ ก็คือมันจะต่อมันจะขา volume นะครับผม เราก็คือให้ยึดว่าฝั่งฝั่งที่มันติด volume เนี่ยก็คือเป็นขั้วบวกนะครับผม อ่า โอเคครับ เอาใหม่ครับ ก็คือฝั่งที่ติดกับชุด volume นะครับ ก็คือขั้วบวกนะครับ แล้วก็ไปเข้า op amp หรือว่าไปเข้าอุปกรณ์อื่นเนี่ย ก็คือเป็นฝั่งเป็นขาลบนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือฝั่งนี้นะครับผม จะเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบ นี่นะ อันนี้ขั้วบวกขั้วลบนะครับ โอเคครับ ก็ไล่ไปเลยนะครับผม ตัวนี้ก็คือขั้วบวกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายติด volume ตัวนี้ มันมาจาก volume ตัวนี้นะครับ ขั้วบวก แล้วก็นี่ขั้วลบนะครับ ฝั่งนี้ขั้วลบ ฝั่งขวานะครับ สี่เก้าสิบเช่นเดียวกันนะครับ สี่เก้าสิบก็คือฝั่งขั้วบวกเนี่ยมันก็จะวิ่งมาจากตัว volume เบสนะครับผม เขาเข้าหนึ่งขา อีกขาหนึ่งก็ไปผ่าน op amp แล้วก็ไปเข้าที่ชิปขยายนะครับผม โอเคนะครับ โอเค อันนี้ก็เสริมนิดนึงนะฮะ <coughs> โอเค ต่อไปผมก็จะทำการเอาอุปกรณ์นะครับ ลงที่ตัวบอร์ดนะครับผม เดี๋ยวก็เริ่มจากชุด L ด้านล่างนะครับผม ให้มันมันแข็งแรงเนาะ อุปกรณ์มันแข็งแรงนะครับ เราใส่ไปก่อนนะครับผม โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยครับนี่นะครับ ชุดด้านหลังนะครับผม L ทั้งหมดหกตัวนะครับ ผมก็จัดเรียงใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวนี่นะฮะ เจ้าตัวสี่ตัวใหญ่นี้นะครับ ก็ขาไม่โผล่เนาะ แต่ว่าเราบัดกรีด้านบนเอานะครับผม ตัวนี้ตัวที่ขาโผล่ก็ทำการตัดทิ้งไปนะครับผม ขามันยาวนะฮะ ก็คือจัดเรียงให้มันโอเค แล้วก็ตัดเลยนะครับ โดยใช้คีมตัดนะครับผม โอเคครับผม นี่นะฮะ ก็สวยงามแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นชุดภาค pre-tone ต่างๆนะครับผม นี่นะฮะ ก็คือเป็นอุปกรณ์ C ตัวเล็กๆพวกนี้นะครับผม ก็ที่เราถอดไว้เนาะ เราก็เติมตะกั่วไว้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปใส่ให้มันเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม ไปกันต่อครับ นะครับผมก็ ชุดภาคปรีโทนนะครับผมด้านหน้าก็ใส่ไปที่เรียบร้อยนะครับ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด นะครับ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สามสิบ สี่ สี่สิบห้า อ่า สี่เก้าห้าสาม สี่เจ็ด เจ็ดสิบ แล้วก็ สี่เก้าสอง แล้วก็ สี่เก้าสิบ นะครับผมชุดนี้เป็นของเสียงเบสนะครับชุดนี้ก็ภาคเสียงกลางนี่คือก็เริ่มจะขยายมานะครับผมขยายสัญญาณมานะครับ นี่ก็ใส่ก็คือก็ค่อยๆทำนะครับผมค่อยๆทำเนาะถ้ามือใหม่ๆก็ผมแนะนำให้ถอดวอลลุ่มก่อนนะครับปกติผมก็ถอดแหละแต่ว่าอันนี้มันเหมือนว่ามันบัดกรีง่ายขึ้นเนาะก็เลยไม่ได้ถอดนะครับ โอเคครับผมด้านหลังก็เรียบร้อยนะครับเช็คความแน่นหนาดีๆนะครับผมค่อยๆจับนะครับอย่ายกมันแรงเดี๋ยวมันคาหลุดนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวใส่คาปาแล้วก็เทสกันนะครับว่าเสียงมันดังหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผม ไปเทสกันครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนะครับ อ่า ต่อดอกลำโพงเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ถ้าใครดูผมถึงตอนนี้นะครับถ้าเราสังเกตแล้วว่าแสงไฟมันเปลี่ยนไปนะครับก็คือตอนนี้คือ เช้าของอีกวันแล้วนะครับผม <laughs> เมื่อคืน test อ่าที่ผมทำแล้วก็ test ไปเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับก็เลยมา test ตอนเช้าครับโอเคครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับ โอเคเช็คว่าดังสองฝั่งก็โอเคนะครับผม แล้วก็นี่เสียงกลางนะครับ
กราบหลวงพ่อพระ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัว
เดี๋ยวผมเริ่มเปิดเบสนะครับผม
ยกมือท่วมหัวขอพรวอนพ่อช่วยที เดินทางมาไกล หวังใจพึ่งบารมี
อันนี้คือ
อยากให้
เบสของเสียงกลางนะครับ
ชีวิตดีดีหลวงพ่อช่วยทีชี้ทางสดใส เรื่องลือคนรู้พระผู้ให้แต่ความเมตตา ศูนย์รวมศรัทธา สาธุชนมากล้นหลั่งไหล พรเป็นมงคล หลวงพ่อดลให้พ้นปลอดภัย ปาฏิหาริย์กล่าวขานไปไกลนำโชคนำชัยพ้นภัยแผ่วพา
โอเค ก็เทสประมาณหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอัดดังมากๆมากไม่ได้นะครับ
บารมี
เสียงเรายังไม่ได้ใส่เนาะมันก็จะมีความร้อนนะครับผม
พ่อคลุมอยู่คลุมเกศา
โอเคครับผม
น้ำมนต์แห่งความศรัทธา ชุ่มเย็นดังเป็นสายทา
ก็ สำหรับสายโมนะครับสาย อ่า
ชีวิตอับเฉา
ชอบเสียงใสๆนะครับผมก็ค่านี้นะครับผมที่ผมใส่ไปเนี่ย
ขอ ปัดเป่า เวทมนต์บ่วงมา
ก็ อันนี้ก็คือช่างบีบางแสนนะก็ส่งมาให้ผมนะครับผมเนาะ
หลวงพ่อ วัดพานทหาร
ก็ไปตามกันได้นะครับผมช่างคนเดิมนะครับแต่ว่า
ช่วยด่วนมา วนความ
เขายังไม่มีอ่าเอกสารมาให้เหมือนตัวก่อนๆนะครับผมก็เลยมาจดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผม
กราบหลวงพ่อพระ นมัสการพ่อแล้
ก็คือค่านี้นะครับ
ว
ดูเลยนะครับผม
ขอให้คลาดแคล้วสมปรารถนาด้วยบารมี
อ่า โอเคครับผม ขอบคุณมากๆผมที่
นิมนต์เรียน
ดูผมจนจบคลิปนี้นะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ
ขอ พรหลวงพ่อช่วย
คงจะได้ประโยชน์จากคลิปที่ผมทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมแล้วก็
พบแต่โชค
เอาไปปรับปรุงและพัฒนาของเพื่อนๆต่อไปนะครับผม
เป็นเดชเป็นสี
สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบาย